พี่ฝนพี่เอกนี่พวกเรากำลังจะไปไหนกันเนี่ย
โรงงานทำตุ๊กตา
โรงงานทำตุ๊กตางั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ดูท่าทางแล้วโอ้โหโรงงานทำตุ๊กตาทำไมที่นี่มันน่ากลัวจังเลยอะ
ก็ตอนนี้มันช่วงหัวค่ำ
ใช่แล้วล่ะจอร์จตอนนี้มันเป็นช่วงหัวค่ำซึ่งตอนนี้นะเราจะมาโรงงานนี้เลยฮักกี้วักกี้ป๊อปปี้แพรไทม์
ชื่อยาวใช่ไหม
<laughs> แล้วแล้วเรามาทำอะไรกันอะพี่ฝน ก็ มาตามหาเจ้าตุ๊กตาพวกนั้นยังไงเล่า
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไรหรอ
ฮะ
โห
มีมือให้ใช้ด้วยพี่ฝน
<laughs> มือใหญ่มาก
ปาบ
<laughs> มือใหญ่มาก
เฮ้ยทำไมมันยิง อ๋อยิงไปตามมืออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงไกลอะ
มันยิงไปตามที่เราวางไง
ใช่ใช่ใช่อะไรนะพี่ฝนเมื่อกี้บอกว่ามาตามหาตุ๊กตางั้นเหรอใช่แล้วล่ะจอร์จเห็นเพื่อนบอกว่าที่นี่มีตุ๊กตาตัวใหม่เยอะมากเลยพี่แอบดูดิ
ยิงหัว เออ ไหนอะ
นี่ไงมีตุ๊กตาหลายแบบมากเลยอ่ะมีทั้งฮักกี้วักกี้มีป๊อปปี้
โห
มีเป็นแบบนี้ด้วยนะผู้คุมสควิดเกมอ่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย มีทองคำด้วยเหรอ
เฮ้ยสุดยอดมากเลยโอ้โหมี devil ด้วยอ่ะ demon นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย เยอะจัดพี่ฝน
โอ้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยเอาอย่างนี้ดีกืว่าพวกเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ ม อะไรอ่ะ
เฮ้ยตกใจเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
แอ็กซ์ลอด
พวกเรา รีบไปตามหากันดีกว่า
เฮ้ย
อุ้ยหูเท่มากเลยอ่ะพี่เอก
แอ็กซ์ลอดพิงค์โห
เฮ้ยตกใจเลยอ่ะเปิดมาตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเหมือนว่าเพื่อนเราเพื่อนเราจะตามหากันได้หลายคนเลยนะ
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะพี่ฝน
เออน่าตกใจหมดเลยอันนี้น่าจะเป็นสไปเดอร์เปล่า
มีหลายมืออ่ะ สไปเดอร์แมนเหรอ แล้วมันต้องหายังไงอ่ะ
เราก็ต้องมองดูแถวแถวนี้ไงเขาจะแอบซ่อนอยู่แถวนี้แหละ
เขาขึ้นไปทำอะไรข้างบนกันเนี่ย เดี๋ยวพี่ขอตามไปดูหน่อย
ไม่รู้อ่ะขึ้นไปทำอะไรอ่ะ
มันต้องมีอะไรแน่ เพื่อนขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะ
ปึ๊บแปะ เฮ้ยขึ้นมาแล้วเอ้ยมันแปะได้
มันแปะแตะได้ไง
เออนี่ไงพี่ฝนขึ้นมาบนเพดานแล้วอ่ะ
อ้าวทำไมพี่เอกยืนไม่ได้อะ
เฮ้ยเหมือนกับว่าด้านบนนี้มันมีอะไรบางอย่างนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยพี่ฝนเจออะไรนี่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 
เขา เขาไปยืนบนอะไรกันน่ะ
พี่เอกนี่นี่นี่พี่ฝนเจอแล้ว
ไหนอะ
นี่ไงนี่ไง นี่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 
เฮ้ยอะไรอะพี่ฝน
นี่ กำลังกำลังเดินมากำลังเดินมา
มันเป็น มันเป็นชั้นสองเหรอ
นี่ไงสีชมพูชมพูตรงเนี้ย
ชมพูชมพูเลย
นี่นี่ตรงนี้มันเหมือนมีเขาเขาอะ
เขาเขาไหนอะ
แปะปึ๊บ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแปะปึ๊บเอาใหม่
อยู่ตรงไหนเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่แปะ
มันเป็นมันเป็นหลังคาพี่ฝน
ไอ้สีชมพูน่ะนะ
สีชมพูไหนพี่เอกไม่เห็นสีชมพูเลย
นี่ไง
ไหนคือสีชมพู
เนี่ยอันเนี้ยสีชมพูเหมือนเขายูนิคอร์นเลยอะ
ไหนเขายูนิคอร์น
พี่ฝนได้อะไรมั่งบ่ะ ยังไม่ได้อะไรเลยอะมันเป็นเหมือนเขายูนิคอร์นอะ
พี่เอกว่าไปหาตรงอื่นกันดีกว่าไหม
ตรงนี้ไม่มีหรอ
ไม่เห็นนะ
เฮ้ยนี่ไงเห็นจริงด้วยเบก
เห็นอะไรอ่ะ
นี่ไงมันมีป๊อปปี้เป็นยูนิคอร์นนี่ไงพี่ฝนได้แล้ว
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนขอหาดูก่อน
เฮ้ยแล้วทำไมพี่เอกยืนไม่ได้อ่ะ อึ๊บ ไม่ได้อ่ะทุกคน
นี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว แปลงร่างแล้วนี่ไง
อึ๊บ
เย้
เอาได้แล้วเหรอพี่เอกยังไม่ได้เลยอ่ะ
เออได้แล้วอ่ะ เอาล่ะเดี๋ยวพี่ฝนขอแปลงร่างกลับมาเป็นตัวเดิมก่อนนะ
อะไรอ่ะ
นี่ reset อย่างเดียวเลยพี่เอก
โห reset เนี่ยนะ
ใช่แล้ว
ไม่ทำปุ่มไว้ให้
ปืบเรียบร้อยนี่กลับมาเป็นตัวเองแล้ว ทีนี้เราก็ไปตามหาตัวอื่นกันต่อ
<laughs> ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า
เฮ้ยมีอมองอาร์ตด้วยอ่ะ
ไหนอมงอาร์ตเขามาจากไหนกันนะ
นี่ไง
เฮ้ย
วายร้องวายเลย เพื่อนแบบเจอแล้วร้องวายเลยอ่ะ
ลองไว้ ลองไว้ทำไมอ่ะ
เพื่อนกำลังบอกเราว่านี่เราเจออมองอาร์ตไง
พิมพ์
เดี๋ยวต้องไปตามหาดูหน่อย เพื่อนเจอตรงไหนเนี่ย
อืมพี่เอกว่าลองดูแบบเนี่ยมันอาจจะแอบแอบอยู่ตามเก้าอี้ตามอะไรอย่างงี้เปล่า
นี่ไงเจอแล้ว พี่ฝนเจอแล้ว ใช่เปล่าไม่รู้
ไหนอ่ะ
<laughs> ใช่จริงด้วย
ถังขยะเนี่ยนะ
<laughs> ใช่
ใช่เหรอ
ใช่จริงด้วย
เฮ้ยมั่วแล้วพี่ฝน
นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงเห็นไหม
ไหนอะอมงอาร์ต
ได้แล้วเนี่ยเห็นเปล่า
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วเนี่ยได้แล้วดูดิ
ง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ
เออได้แบบง่ายๆอย่างนี้แหละ
แล้วอมงอาร์ตอยู่ตรงไหนเนี่ย
ได้เลยได้เฉยเลยดูดิ
อ้าวแล้วทำไมพี่เอกไม่ได้อะพี่ฝนเดินเข้าไปแต่พี่เอกไม่ได้อะ
เดินได้พี่เอกมันอยู่ข้างบนข้างบนไหน
เหรอ
เดี๋ยวพี่ฝนไปตามหาดูทางอื่นเดี๋ยวเป็นอันนี้ไปก่อนดีกว่า เพราะว่า ตัวเราจะโตอ่ะ
อ๋อนี่ต้องเดินชนชนไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังกำลังดูอย่างอื่นอยู่นี่นี่นี่อมงอัดอยู่ไหนอมงอัดอมงอัดงานี่ไง
ได้เปล่าได้เปล่า
โอ้ อ่า
มาแล้ว
เออตึง
เจอไหม
ตึงตึงตึง
พี่ฝนเปลี่ยนร่างกลับมาเหมือนเดิมแล้วพี่เอก
ฮัลโหล
อยู่นี่
เย่เหยียบ
ได้อมองอัดแล้วเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ต่อดีกว่า
นี่เราต้อง reset ตลอดเวลาเลยเหรอโอ้โห
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงพี่ฝนเจออะไรบางอย่าง เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน
เจออะไรอ่ะ
ขึ้นไปดูก่อนดีกว่า แปะปุ๊บ นี่ ได้ป่ะ เฮ้ยได้ <laughs> ได้จริง ได้จริง
เจออะไรอ่ะ
เจอนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง เห็นยังเห็นยัง
อะไรอ่ะเฮ้ยมีตัวเหมือนแบบมีปีกปีกอ่ะเหมือนแองเจิลด้วยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนขอเปลี่ยนหน่อย เดี๋ยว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 
หืม
คุณม้าลายนี่ไง ซีบ้าฮักกี้
อะไร ซีบ้าฮักกี้อะไร
นี่ไงพี่ฝนเจอซีบ้าฮักกี้
เฮ้ยมี bandage อะไรไม่รู้พี่ฝน
นี่นี่นี่ซีบ้าฮักกี้อยู่นี่พี่เอก
อะไรของของพี่เอกได้ Golden Dominus คืออะไรอ่ะ
Golden Dominus หรอ คืออะไรอ่ะเอามาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้มันมันคืออะไรไม่รู้ ไม่รู้พี่เอกขึ้นไปข้างบนตะเกียงไอ้ไอ้โคมไฟอ่ะ
โคมไฟเหรอ
เออ
ตะเกียงโคมไฟอันไหนอ่ะ
โคมไฟอันนั้นน่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนกลายร่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนนะ
คือคือของพี่เอกโดนโคมไฟแล้วมันก็ขึ้นว่าอะไรโดมินัสอะไรทักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เราต้อง reset
นี่
reset ตลอดเลยเหรอ
<laughs> อ๋อนี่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 
ฮะ
พี่เอกได้แพนด้า
ได้แพนด้าเหรอ
เออเป็นแพนด้าได้แพนด้าอ๋อมันมีนี่นี่พี่เอกเดินไปเหยียบตัวแพนด้าบนนี้ไง
หนา บนหนา
นี่ไงบนนี้ไง
อ๋อบนหน้าเหรอ
เออพี่เอกเห็นเพื่อนขึ้นไปอ่ะ
ไหนขอแปะขึ้นให้ดูหน่อย
เห็นเพื่อนขึ้นไปแต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
ปื๊ด อ๋อเฮ้ยนี่ไงเออจริงด้วยคุณแพนด้า
แพนด้าแพนด้า
เออพี่เอกเอาอันนี้ยังอ่ะ
อันไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยซีบ้าม้าลายเนี่ย
เอาไปแล้วนี่ไงเอาไปแล้วเนี่ย
เอามาแล้วใช่ป่ะ
เอาไปแล้ว
เอออย่างเจ๋งเลยอ่ะ
โอ
สุดยอด้ โอ้
แล้วเราต้องไปไหนกันต่อเนี่ย
เดี๋ยวไปตามหาต่อดีกว่า
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้มั่งดีกว่า
ไปทั้งแพนด้าเนี่ย
ไปทางแพนด้าเลยเหรอแล้วเขาจะให้เราเหมือนเดิมเปล่าอ่ะให้เราแบบเปลี่ยนร่างได้หรือเปล่าอ่ะ
<laughs> ไปทางเนี้ย น่าจะเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะสมมติว่าเดี๋ยวพี่เอกลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดูดิ
อุ้ย นี่ไง เจอคุณฮักกี้
เจอฮักกี้เหรอ
ใช่เจอคุณฮักกี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พี่เอก ข้างบน เจอแล้วมืบ
อ๋อนี่ไงพี่เอกก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้เรื่อยๆนะ
จึบ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยพี่เอกพี่ฝนเจอ
ไหนอ่ะ
นี่ไงเจอข้างบนน่ะ
ข้างบนเหรอเฮ้ยปีนได้ด้วยอ่ะ
ได้ยังไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ฝนพี่เอกปีนได้ด้วยอ่ะ
ปึ๊บ พี่เอกพี่ฝนเจอคุณแมงมุมอ่ะได้มายังไม่รู้เดี๋ยวขอดูหน่อยอยู่ข้างบน
แมงมุมไหนอ่ะ ข้างบนโอ้เนี่ยเหรอแมงมุมแมงมุมฮักกี้เนี่ยเหรอ
เอ้ยได้แล้วนี่ไงได้แล้ว
น่าจะได้แล้วมันกระโดดขึ้นไปชนอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้คุณแมงมุมได้คุณม้าลายได้คุณหมีมาแล้ว
แมงมุมเหรอแมงมุมลายตัวนั้น
ใช่ได้มาหลายคนเลยอ่ะได้มาหลายตัวเลยฮักกี้อ่ะสุดยอด
อยู่ตรงไหนเนี่ยแมงมุมของพี่เอกพี่เอกกระโดดเอาหัวมงไปแล้วแต่ไม่ได้อ่ะ
เจอไหมเจอไหม ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เมื่อกี้พี่เอกเอาหัวขึ้นไปมงแล้วนะ
เราต้องเปลี่ยนร่างเป็นตัวเองก่อนเปล่า
ไม่รู้สิ เดี๋ยวปีนมาดีกว่าอันนี้มันก็ปีนได้นะพี่ฝนพี่เอกว่าเขาน่าจะออกแบบแบบให้ใช้ได้แหละนี่ไงได้ละ
ได้ไหมเฮ้ย
อ่ามันมันจะช้าๆหน่อย
พี่เอกพี่ฝนลงมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวแล้วไปมั่วซั่ว
อยู่ในท่ออ่ะอยู่ในท่อเหมือนท่อ ท่อของไอเนี้ยที่กระโดดกระโดดอ่ะ
ท่อของอะไรอ่ะ ท่อกระโดดกระโดดอ่ะท่อมาริโอเหรอ
ใช่ท่อมาริโออ่ะกระโดดลงมาเลย
ไปไหนแล้วอ่ะ มันอยู่ตรงไหนล่ะ
เขียวๆท่อมาริโออ่ะอยู่ตรงมุมมุมห้องหน่อยพี่ฝนเจอแล้ว
แล้วตัวพี่เอกมันจะโดดลงไปได้ไหมเนี่ย
เอ้ยโอเออ
เฮ้ยได้ด้วยแฮะ
เออ พี่ฝนโดนอ่ะแต่ว่าต้องกระโดดลงไปใหม่เอาใหม่อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ท่อมาริโอ
อ้าว เฮ้ย นี่อยู่นี่อยู่นี่ ถ้าถ้าโดดลงไปแล้วไปโดนก็คือตายเลยเหรอ
ใช่ก็คือกลับมาเกิดใหม่อ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะท่อมาริโอ
อืม ก็ยืนอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว ฮึบ
มันน่าจะยากอ่ะอันเนี้ยอ้าว
เขาห้ามใช้อ่ะ
เฮ้ยพี่ฝน
อะไรเหรอ
แย่แล้วพี่เอก
ได้แล้วเหรอ
พี่เอกตกแมป
ท่อมาริโอหายอีกแล้ว
ตกแมปเฉยเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
ทางไหนนะไปทางนี้เหรอ
ไปท่อมาริโอไง
ท่อมาริโอเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช้มือได้ไหม
ไม่ได้อะเมื่อกี้โดนแล้วก็ไม่ได้
เฮ้ยเพื่อนมีก็อดซิลล่าด้วยอ่ะ
ไม่ได้เพราะว่าในห้องเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบเป็นเลเซอร์ทั้งห้องเลยอะ
เหรอ
ได้แล้ว นี
เฮ้ยมัน่ก็อ๋อปิวแล้วก็กระเด็นเหรอห้ามใช้ใช่ไหม
ใช่ห้ามใช้
ได้แล้วเหรอ
ได้เปล่าอ่ะตกลงได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิต้องเหยียบเป๊ะๆเลยอ่ะ
อ่ะ เฮ้ยได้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 อยู่ได้อยู่
เฮ้ยทำไมตายอ่ะ
นี่ไงได้มา เราโดนในแถบสีแดงๆนั่นไงโดนไม่ได้ถ้าเราโดนเขาปุ๊บเราจะแบบเราจะแบบบุยบุยอ่ะ
บุยบุยอีกแก
เออ <laughs> ได้เฉยเลยอ่ะ
โอ้ยได้หมวกมาริโอ
สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนร่างทีเดียวพี่เอก
เฮ้ยทำไม
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
โหมันต้องมันต้องวนๆนะมาถึงจะได้ขึ้นมาละ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่ไงวนหนีไปไหนเนี่ย
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆ
นี่นี่มาทางนี้มาทางนี้
<laughs> อยู่เฉยๆทำไมอ่ะ
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตรงนี้มันเป็นท่ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเขาให้กด E เหรอ
น่าจะทำอะไรสักอย่างอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
ปิด
ประตูมันปิดเหรอ
ไปทางนี้โอ้มีลงมาข้างล่างด้วยพี่ฝน
เออมีลงไปข้างล่างด้วยแฮะ
เฮ้ยมีน้ำด้วย
เฮ้ยเรากดชิปแล้วเราวิ่งได้นะ
ใช่มันมีบอกไว้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีน้ำเดี๋ยวพี่ฝนคิดว่าข้างล่างในน้ำน่าจะต้องมีอ่ะ
ในน้ำมีปลา
เออน่าจะต้องมีอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกเจอตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวขอวนดูหน่อย
พี่เอกเจอตัวอะไรมุมขวาเนี่ย
มุมขวาเหรอ
ใช่แต่ว่าพี่เอกลงไปไม่ได้อะเอามือออกก่อน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนลงมาข้างล่าง
เฮ้ยทำไมลงไปเอาตัวนี้ไม่ได้แอ็กซ์ลอตเนี่ย
เฮ้ย พี่ฝนลงมาในท่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นเหมือนหมวกหมวก หมวกหมวกแมวอ่ะแล้วมันก็แบบมาเฉยเลยพี่เอก
หมวกแมวเลยเหรอ
ตรงมุมมุมอ่ะลงมาตรงมุมมุมหน่อยดิ
พี่เอกเอาตัวนี้เอาไม่ได้อ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอไปดูใต้นี้ก่อนนะโอ้ยพี่ฝนดูท่าทางในนี้จะสกปรกน่าดูเลยนะเนี่ย
เออ
เออน้ำเขียวอือเลยล่ะจอร์จ
นี่นี่ตรงที่พี่เอกเข้ามา งั้นลองอ้อมอ้อมไปมันต้องเลาะขอบ
ล็อกขอบเหรอ
โหแล้วดูตอนวิ่งดิ นี่กลับมาทางเดิมกลับทางนี้ดีกว่า
ยังไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
พี่เอกย้อนกลับหลังเนี่ยฝั่งนี้ยังไม่ได้มา เฮ้ยเจอดำๆอ่ะ
นะ
แต่ทำอะไรไม่ได้เป็นทางตัน
มันเป็นทางตันนะดิ ในท่อน่าจะหายากนะเนี่ย
อืมก็เดี๋ยวอ้อมอ้อมนอกก่อนแล้วกันพี่เอกว่ามันอยู่นอกๆไม่นอกก็ในอ่ะเดี๋ยวค่อยไปวนเข้าไปข้างใน วิ่งแล้ววิ่งแล้วอ้าวเจอพี่ฝนละ
ยังหาอะไรไม่เจอเลยอ่ะ
ให้ลงมาทำอะไรเนี่ย
มันหาไม่เจออ่ะทำไงอ่ะ
พี่เอกว่ามันจะต้องแบบอันนี้มันเป็นเขียวๆใช่ไหมมันอาจจะแบบแอบซ่อนอยู่แบบเขียวๆเหมือนกันน่ะ
เออน่าจะอยู่แบบที่พื้นเปล่า
ไม่รู้นี่เดินเหยียบไปทั่วเนี่ย แล้วจะรู้ได้ไงว่าเจอ
ก็เดินไปชนแล้วเขาก็จะขึ้นมาว่าเราเจอไง
อืม
อันนี้น่าจะหายากแฮะพี่เอกเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยลงมาใหม่ดีกว่า
เราทำไงอะ reset กลับไปเหรอ
ใช่ต้อง reset กลับไปแล้วล่ะ
อืม
เฮ้ยเรา teleport ไปได้
เออมันก็ teleport ได้เนี่ยเดี๋ยวพี่เอก teleport
ไปนี่ดีกว่า เออมาที่นี่ดีกว่า
ไปไหนฮักกี้อะ
มาที่ฮักกี้เออใช่มาที่ฮักกี้
ตึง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 
พี่เอกเอาตรงไหนนะ
ฮะ
ตรงที่มันเป็นไอ้นี่ใช่ป่ะเดี๋ยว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 
อะไรอะ
ทางนี้ทางนี้ใช่ไหม
ก็
เดี๋ยวพี่ฝนจะไปเอาตัวสีชมพูเหมือนพี่เอกอะ
เนี่ยลงน้ำมา มานี่มานี่มานี่
ลงน้ำทางนี้เหรอ
ตามมานี่เลย
โอ้ยน่าตื่นเต้นจังเลยนะพี่ฝนใช่แล้วล่ะจอร์จฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันฉันอยากได้ตัวนั้นน่ะ
เนี่ยถ้าเป็นตัวนี้มันเดินได้เลยอ่ะ
ตัวเนี้ยเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ยังเนี่ยได้แล้ว
สีชมพูมาเลยอ่ะดูดิ
ใช่ใช่ใช่ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้หลายตัวแล้วอะ
อืม
ไหนอะไปไหนแล้วเนี่ย หายหาไม่เจอ <laughs> เอานี่ไงเจอแล้ว ได้แล้ว โอเค แล้วนี่อะไรเนี่ย
ถังน้ำ
ถังน้ำเหรอ
เออไม่รู้ใครมาวางไว้ มาออกไปข้างนอกกันดีกว่า
ปะ
เดี๋ยวตกไปในท่อดำๆนี่
มันมีอีกฝั่งนึงไม่ใช่เหรอ
อีกฝั่งไหนอะ
ฝั่งขวาเนี่ยเนี่ยทางเนี้ยเนี่ยไปได้ปะ
ไหน มันติด
มันตันเหรอ
มันตัน <laughs> เฮ้ยพี่เอกปีนขึ้นมาได้
ปีนขึ้นมาแล้วเจออะไรไหม
มันก็เป็นแค่ท่ออ่ะเป็นเป็นห้อง
เป็นห้องธรรมดาธรรมดาเหรอ
ไม่มีอะไรเฮ้ยทำไมเพื่อนเจอเยอะจังเลย
เฮ้ยเพื่อนเจอหลายคนเลยอ่ะหลายตัวเลยอ่ะ
ดูนี่ดี
มีบอยเฟรนด์ด้วยอ่ะ
อืม อะไรเอามาจากไหนอ่ะ
สุดยอดเลย
เฮ้ยห้องนี้มันเหมือนเข้าได้นะพี่ฝน
เข้าได้เหรอ
ใช่เข้าได้จริงๆด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เออเออดีดีดี ไหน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 เฮ้อ
โอ้โหล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์เหรอ
เฮ้ยตรงนี้เข้ามาได้ด้วย
ไหน
นี่
ประตูเนี่ยเหรอ
<laughs> เข้าได้เฉย
เออเข้าได้เฉย
อืมไปทางไหนอ่ะ
ก็ต้องไปตามทางไง
โอ้โห เลยตัวใหญ่เลยดูเดิน
โหพี่เอกตัวใหญ่มากเลยเกะกะขวางทางมากเลย
ให้ทำไงอ่ะเอ้ยเอ้ยโอ้โห
<laughs> อะไรเหรอเฮ้ย
แล้วไปไงอ่ะ
เอาแล้วไปไงอ่ะ
โห
อ๋อต้องใช้มือแปะ
แล้วพี่เอกจะแปะยังไงนะพี่เอกตัวใหญ่
ต้องใช้มือแปะ ปึ๊บนี่ไงแปะ ฮึบโอ้ย แปะแล้วหล่น ต้องเอาใหม่
เดิน เดินปุ๊บตกเลยอ่ะ
ทางไหนเนี่ย แปะปุ๊บแล้วตก ต้องเอาใหม่
มาแล้ว ได้มือแปะมาแล้ว
ต้องใช้มือแปะ
เฮ้ย ตรงนี้ได้สองหัวด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนจะไปเอามือแปะแล้ว
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงมาอยู่ห้องมือแปะแล้ว
อืมเจอแต่ตัวแปลกๆมาแล้วครับ
ปึ๊บ มาแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
กำลังไปทางนู้นปึ๊บ
ไม่ได้เร็วแท้
ปึ๊บนี่ถึงแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้แล้ว <laughs> เออใช้มือแปะอันสีเหลืองก่อนพี่เอกแล้วก็มานี่เลยกำแพงนี่เลย
ไม่ได้ง่ายจังเลยอ่ะ แปะอันเหลืองเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่แปะอันเหลืองเลยมาเลยแล้วก็มากำแพงสุดเลย
ปึ๊บ แล้วก็นี่เลยนะกำแพงนะ
สุดเลย
อึ๊บ
อึ๊บนั่นแหละได้แล้วเย
ได้แล้ว
้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวไม่เห็นได้
เดี๋ยวกลับไปฝั่งนู้นหน่อยปึ๊บ
ได้แล้วเอ๊ะ
ได้แล้วได้แล้วเราได้แล้ว
เอากลับทำไมเรา teleport ออกมาได้
เดี๋ยวพี่ฝนจะไปอีกฝั่งนึงไงมันมีอีกฝั่งนึงอ่ะ
มีอะไรอีกฝั่ง
มันมีทะลุไปอีกฝั่งนึงอ่ะ นี่ไงต้องเดินตรงไปไงเดินตรงไปข้างหน้านั่นแหละ
ทะลุไปไหนอ่ะ ไม่เห็นมี
มีป่ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอเอานึกว่ามาได้
มาไม่ได้เราต้องกลับไป
ต้องกลับไปเหรอ
ให้แล้วโอ้โหเพื่อนมากันเต็มเลย
โอ้ยสุดยอดสุดยอดหนุกดีหนุกดีชอบ
โห
<laughs> หาได้หลายตัวเลยอะ
แล้วในนี้มีอะไรไหมเนี่ย ในห้องเนี้ย
น่าจะมีอีกนะเดี๋ยวต้องวนๆดูหน่อยอะ
เฮ้ยพี่เอกเจออะไรไม่รู้พี่ฝน
เจออะไรเหรอ
อะไรขาวๆตรงเนี้ยมันใช่ไหมเฮ้ยใช่จริงด้วยอ่ะ
อะไรขาวๆอะไรขาวๆเอาเป็นลูกตาเหรอ
เขียน Golden Dominus เนี่ย เอ้ยอยู่ไหนขอดูดิขอดูขอดูขอดู
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย เมื่อกี้ตัวสีชมพูใช่ป่ะ
ใช่
ไหนอะตัวสีชมพูเมื่อกี้ที่เราได้นี่ไง
ตัวสีชมพูตัวนี้เหรอ
นี่ไงได้เหมือนอะไรนะ ทริค
ไนท์เพนนี
นี่นี่ตัวเนี้ยตัวแดงๆเนี่ยอะไรนะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวสีแดงๆเหรอ
ทริคทิกเกิลใช่ไหม
มีชื่ออยู่นี่
เออมีชื่ออยู่นี่ไงตัวแดงๆนี่แหละตัวนี้แหละ
เฮ้ย เอาพี่เอกได้แมงมุมมาแล้วเหรอ
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละใช่เลย
นี่ไง
เออตัวแดงตัวแดง
ชิคเก้นมีฮักกี้
ใช่ใช่ใช่นี่พี่ฝนได้มา
หน้าเอ๋อ
นี่ไงหน้าเออ <laughs> หน้าเออมาเลย
อ่ะไปต่อกันดีกว่า
ไปต่อไปต่อ
อันนี้เราตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม
ตรงนี้มีปะ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
ไม่มีแหละไม่มีก็ออกแล้วนะ
เฮ้ยเขามีไฟอ่ะ เฮ้ยเขามีเป็นไฟอ่ะ
เฮ้ย เขาเป็นตัวพิเศษไง
โอ้
ใครอะพลาสเตอร์
เขามีเป็นไฟเลยอ่ะ
โอ้
พี่ฝนเปลี่ยนเป็นสีชมพูด้วย
เป็นสีชมพูเหรอ
สีชมพูตัวไหนนี่ตัวนี้
มีสีเขียวอ่ะพี่เอกอยากได้สีเขียวอ่ะ
นี่
สีเขียวนี่มันเป็นอะไรเป็นครูบราวเหรอ
<laughs> ไม่แน่ใจน่าจะเป็นครูบาวแหละเฮ้ยมันต้องมีที่อื่นอีกดิพี่เอก
น่าจะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของพี่เอกได้ตัวไหนมาแล้วมั่งมีแพนด้า เฮ้ยตัวนี้ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยซีเบิ้งซีบ้าพี่เอกก็ยังไม่ได้ใช้
ตัวไหน เออ ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันไหนขอดูหน่อยสิ้
โอ คนนี้เขามีแบบตัวแบบอันนี้ด้วยนะเหมือนซาตานเลย
ว้าว ว้าวว้าวสุดยอด
พี่เอกอยากได้ตัวสีเขียวอ่ะเพราะพี่เอกเป็นตัวสีเขียว
เออ เดี๋ยวพี่ฝนขอเปลี่ยนร่างตัวที่เราได้มาทั้งหมดก่อนดีว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่แมงมุมยังไม่ได้เปลี่ยนนี่ไงหน้าตาแมงมุมหน้าตาเอ๋อเหลอน่ารักดีนะเนี่ย
อืม เฮ้ยพี่เอกได้ตัวนี้มาเหรออ๋อมาริโอที่เราลงไปเอามาใช่ไหม
นี่ไงใช่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมาริโอเหร้อ
โอ มาริโอ
โอ้ยได้มาหลายตัวเลยแพนด้า แพนด้าก็จะหน้าตาเอ๋อเหลอแบบนี้นะทุกคน
อืม
น่ารักอยู่ตะมุตะมิ
เราต้อง เราต้องไปตรงอื่นอีกป่ะพี่ฝนข้างนอกอ่ะ
หืม
มันมีห้องอื่นอีกนะนอกจากตรงเนี้ย
เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อนนี่มาริโอก็น่ารัก
โอ้ยเพื่อนขึ้นไปทำอะไรข้างบนนั่นน่ะ
สุดยอดสุดยอด มีอีกเปล่านะ เฮ้ยนี่ไงตัวนี้ไง ที่เป็นเหมือนอะไรนะตัวอะไรนะ
เนี่ยแอ็กซ์ลอตไง
เออตัวอะไรนะ
ตัวอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทยอ่ะ ตัวตัวกระพืออ่ะกระพือที่หูอ่ะ
ตัวกระพืออะไร
เนี่ยพี่ฝนกำลังทำท่ากระพือที่หู ตัวนี้น่ารักดี
นี่ไงที่เพกเล่น Pet Simulator เพกก็เล่นตัวนี้อยู่เนี่ย Axolotl Axolotl
เฮ้ยนี่คนนี้เขามีตัวสีเขียวด้วยอ่ะ
เออเพกก็อยากได้ตัวสีเขียวนะ
เออเขาไปหาที่ไหนกันมามั่งเนาะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้ว
อยากได้จัง
ต้องไปหาแล้วอย่างนี้
ต้องไปหาแล้วเหรอ
เฮ้ย angel น่ะ
เฮ้ยมี angel ด้วยโอ้โหสุดยอดเพื่อนตามหากันเก่งมาก
เมื่อกี้เรา เราไปทางนี้มาใช่ไหม
ฮะไปยัง
เรายังไม่ได้ไปทางนี้ไง
ไปยัง
ทางนี้ยังไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ไปเหรออ่ะไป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 
ใช่นี่ไงโรงหนังเราไปเอาเอาไอ้นี่มานี่ไง
ไหน
นี่ไงเนี่ยห้องคอมห้องคอม
อ๋อในโรงหนังก็มี
นี่เครื่องคอมเครื่องคอมได้ไหม
มันใช่โรงหนังที่ไหนพี่เอก
เครื่องคอม
นี่ไงตรงนี้ในท่อนี้มันมีให้มุดมุดอ่ะ
เหรอ
เฮ้ยแต่เราตัวใหญ่เอ้ยเราเข้าได้อ่ะ
เข้าได้เฉย
เออเข้าได้เฉยนึกว่าเข้าไม่ได้ซะอีก
<laughs> มาแล้วมาซ่อมท่อแอร์ครับ มาซ่อมท่อแอร์
นี่เราเป็นฮักกี้แล้วจอร์จหายไปเลยอ่ะ
จอร์จก็เลยโดนหายไปเลยด้วยปุ๊กปิ๊กก็หาย
หายไปหมดเลยโอ้หน้าตาน่ากลัวจังเลย
หายไปหมดแล้ว
<laughs> ตัวใหญ่มากเลยอะทุกคนดูดิ ตัวใหญ่จัด
เฮ้ยที่ไหนเนี่ย
อุ้ยนี่เราเดินกันไปไกลเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนเจอ
เจออะไรอ่ะ
นี่ไงปึ๋ง
อ้าวโหเจอแล้วก็ไม่บอก
เจอ นี่ไงต้องสังเกตดีๆ ได้อะไรเนี่ยเหมือนกับเขายูนิคอร์นสีฟ้าเลยอะ
คืออะไรอ่ะ
อยู่ไหนแล้วอะ
Golden Dominus Game Frozen Huggy Award
นี่ไง Frozen
มันอ๋อ Frozen เหรอ
ใช่ Frozen ฮักกี้นี่ไงนี่ไงเป็นหนามๆนี่ไงนี่ไง
ไหน Frozen
นี่ไง Frozen เป็นแบบนี้ไง
อยู่ไหนอยู่ข้างบนเหรอ
เอออยู่บนหัวนี่นี่เห็นปะ เดี๋ยวเข้าไปดูต่อ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
สีฟ้าไง
แล้วมันมันจะอยู่กับตัวไหนอ่ะ
โอ้ในนี้มีโรงงานอีก ฮะ
อยู่กับอยู่กับตัวไหนอ่ะ
Frozen ไง ก็เป็น Frozen ไงเปิดดูดิเปิดดูเอาก่อน
พี่เอกเปิดดูแล้วว่ามันไม่เจอออกข้างนอกดีกว่ามองไม่เห็น โอ้ยไฟไหม้
เดี๋ยวตามหาต่อ
เพื่อนเดินมาพร้อมกับไฟ
ตามหาต่ออุ้ยอันนี้มันเป็นโรงงานที่เราแบบเกิดขึ้นมา
เฮ้ย พี่ฝนมีคนเข้าไปติดอยู่ตรงนั้นด้วย
เดี๋ยวพี่ฝนจะลงไปข้างล่างละดึง
มีอะไรมั่งอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมีอะไรมั่ง
อืม พี่เอกว่าข้างล่างนี่แบบต้องมีของเยอะอ่ะเออ
น่าจะเยอะอยู่เออน่าจะเยอะอยู่
เป็นแท่นการผลิตด้วยอุ๊ยหล่นลงมาแล้ว
ใช่ใช่เป็นแท่นการผลิตทีนี้ จะอยู่ตรงไหนอ่ะเพื่อนไปเอาไว้ตรงไหนกันบ้างเนี่ย
นั่นน่ะดิอ้าวพี่ฝนเหรอเนี่ย
ใช่พี่ฝนอยู่นี่ไง Frozen เดี๋ยวฝนเป็นเปลี่ยนเป็นตัวแดงก็ได้จะได้จำได้
อ้าว อ๋อนี่ไงพี่เอกไปติ๊กไว้หลายอันไงมันก็เลยขึ้นมาเยอะเนี่ยพี่เอกสามารถติ๊กออกได้ด้วยเนี่ย อ๋อไม่ใช่อันนี้คือติ๊กติ๊กถูกคือเราได้แล้วใช่ไหม
นี่เดี๋ยวฝนเปลี่ยนร่างเป็นตัวสีแดงก็แล้วกัน
ตัวสีแดงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อะไรพี่เอกอยากได้สีเขียวพี่เอกไม่มีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนกัดด้วยอ่ะเฮ้ยเขากัดได้ด้วยอ่ะ
มีกัด กัดได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเขากัดพี่ฝนนะ
ใครกัดอ่ะ
เฮ้ยเขากัดอ่ะ
เฮ้ย
คนนั้นแหละเขากัด
กัดได้ไงอ่ะ
เฮ้ยน่าจะเป็นของจริงว่ะ
เอาอันนี้ตัวจริงๆเหรอ
ใช่น่าจะเป็นฮักกี้ตัวจริงๆอ่ะเขากัดอ่ะ
ตัวเป็นๆมาเลย
โหเพื่อนมาแอบในนี้ นี่นี่นี่เจอแล้ว
โหแล้วพี่เอกจะไปได้ไหมเนี่ย
โดดขึ้นไม่ได้ ได้ยังเฮ้ยฝนเจอฮักกี้ น่าจะเป็นฮักกี้ตัวจริงเปล่า
ไหนอะที่เป็นหัวหัวเหรอ
ใช่ที่เป็นหัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกวิ่งตามไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อือหือ
เดี๋ยวนะอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
บรรยากาศน่ากลัว
สงสัยหยิบไม่ได้แน่นอนเลย เฮ้ย แปะ แปะไม่ได้อ่ะเฮ้ยได้ได้แล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่ได้ตอนนี้ได้แล้ว
อันนี้เอาไปอย่างเนี่ย
ที่ไหนแล้วฮักกี้
น่าจะเอาไปแล้วนะ
ฮักกี้นี่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ได้แล้วเนี่ยฮักกี้ตัวจริงของจริงเลย
อยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่นี่ไง
เฮ้ยเพื่อนจะดึง
ได้แล้วได้แล้ว
เพื่อน
ได้แล้วเดี๋ยวก็ได้แล้ว
ทำไมมันไม่ขึ้นอ่าขึ้นมาแล้วแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย
ได้แล้ว อยู่บนสุดเลย
บนสุดเลยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว เราจะกลายเป็นฮักกี้ตัวจริงจะไล่กัดเพื่อนแล้วอ่ะเออ่
นี
ไล่กัดเพื่อนดีกว่า
พี่เอกเป็นอีวิลฮักกี้วักกี้งามันก็ไม่เห็นจะกัดอะไรได้เลย
เออกัดกัด กัดกัด กัดกัดงำ
กัดได้ที่ไหน
เออกัดไม่ได้แฮะ
กัดไม่ได้อ่ะ
แล้วนั่นอะไรเพื่อนทำไมลอยได้แบบนั้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในนี้ ในนี้ดูเหมือนว่านี่ไงเพื่อนโดนกัดเนี่ยตัวเนี้ยกัดเลยสีชมพูเนี่ย
ขอน่าจะเป็นตัวจริงอ่ะ
มาแล้วไล่ตามพี่ฝนมาแล้ว
หนีเถอะ
ไล่ตามมาแล้วเออเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวขอขอหนีไปในลายลายการผลิตดีกว่า
พี่ฝน ลาก่อย
ลาก่อยว่า
ลาก่อยนะ
ทำไมอ่ะ
โดนกัดแล้วพี่เอกหนีก่อน
พี่ฝนก็หนีเหมือนกันไม่ไหวแล้ว
เราต้องทำอะไรบ้างเนี่ยมีท่ออยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย พี่เอกพี่ฝนเข้ามาในลายการผลิตแล้วมันมาอีกห้องนึงอ่ะ
รายการผลิตไหนอ่ะ
ลายนั้นแหละลายนั้นแหละเดินตรงเข้าไปไม่ใช่อีกอันนึงขวามือ
อ้าวขวามือเหรอ
ขวาข้างหลังดิขวานั่นไปซ้ายแล้วไปขวาให้ไปขวาไม่ได้ให้ไปซ้าย
ช่วยด้วย เข้าไม่ได้อ่ะ
ขวาอันขวา
อันขวาไปทั้งสองอันแล้วอ่ะ
ขวานู่นน่ะ
ตาย ตายเลยอืม วิ่งดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว มาแล้วทุกคนกลับมาใหม่อีกแล้วปรับ
พี่ฝนเข้ามาในเนี่ยลายข้างบนแล้วว่ามันมีเหมือนกับเป็นประตูดอกไม้อ่ะ
ประตูดอกไม้ไหน
เฮ้ยเข้ามาได้ด้วยอ่ะ ประตูดอกไม้เข้ามาได้เฉย เร็วๆเดี๋ยวยืนรอตรงเนี้ยยืนรอตรงประตูดอกไม้เนี่ยเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆนี่ไงเข้าประตูดอกไม้นี่ไง
พี่ฝนจะทำอะไร เข้าประตูดอกไม้เหรอ
ใช่
วาบเฮ้ยอะไรอ่ะสว่างวาบ
สว่างว่ามันเป็นเหมือนกับทางเดินให้เราเข้าไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยอันนี้แบบญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ มันเป็นเหมือนกับ เอ่อ
โรงแรม
โรงแรม ใช่ใช่ใช่เหมือนกับโรงแรมเลยอะเอาไม่เห็นมันจะมีอะไรเลยอะ
<laughs> แล้วเพื่อนมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย มันทะลุเข้ามาได้ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว
ไหนอะอุ้ย ตายเลย
ทำไมเราบุยบุยบ่อยจังเลย
พี่ฝนก็เอาจุดเดียวดิ โดดจุดเดียว
ฮึบ อ่ะ
อะไรเนี่ย เดี๋ยวเพียก teleport ไปรอตรงฮักกี้แล้วกัน
เดี๋ยวพี่ฝนใช้นี้ได้ไหม ปึ๊บ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ เพียกใช้ดูแล้วไม่ได้
ใช้ไม่ได้ ฮึบ ฮึบ ได้ ได้แล้ว ว้าวว้าวว้าว
เดินตรงไป
ตกใจ
เอาไอ้นั่นออกไปดิ ออกขวา
ขวา ขวา ขวา
ขวาสุดเลยแล้วก็ไถหน้าไป
ขวาขวา ขวา ขวาขวา
ไถหน้าไปอย่างเดียว
ขวา ขวาเลยมันถ่ายหน้าไว้ยังไง
น่ะไถไปเลยไถไปเลย ไถไปเลย
ขวา ขวา เข้ามาแล้ว
เจอแล้วนั่นน่ะ
ไหน
ตรงไปอีกตรงไปอีก
ตรงไป
ตรงไปอีกอ่า
ตรงไปตรงฮ่าได้แล้ว เย้
อ้าว
เย้ เดี๋ยว เดี๋ยวไปประตูหน้าเลยนะ
เออ teleport มาประตูหน้าเถอะพี่เอก
ปับ มาแล้ว
พี่เอกว่าไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย พี่ฝนมาอยู่ข้างบนแล้วอ่ะ
teleport ยังไงให้ไปอยู่ข้างบนได้
ไม่รู้
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนหัวเนี่ย เห็นนะยัง
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนหัวเนี่ย
ไม่เห็นเลยอ่ะ
หัวหัวเนี่ย
ไม่เห็นนะพี่ฝน
ไหนเอ้า พี่เอกวิ่งไปไหน
วิ่งไปไหนพี่เอกไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นเหรอ อ่ะเอาใหม่ เดี๋ยว teleport ไปใหม่
เออ ไม่เห็นน่ะ
นี่มาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
นี่เราเรา
เย้ เย้
เราสามารถขึ้นไปบนนี้ด้วยก็ได้วะเนี่ย พี่เอก
เดี๋ยวยังไม่ได้เป็นอันนี้เลย
พี่เอกอยากขึ้นข้างบนน่ะ ขึ้นได้ป่าวะ
เดี๋ยวขอเป็นอันนี้ก่อน โซนิกใช่เปล่า
เออ ขึ้นไม่ได้แฮะ
โซนิกอยู่ไหนเนี่ย
โซนิกอยู่ตรงนั้นแหละ โซนิกอยู่ตรงนั้นแหละ ได้ยังอ่ะ
กำลัง กำลังเปิดโซนิกไง
อือหือ อ่ะ
ไหนไม่เห็นมีเลยโซนิก
เลื่อนลงไปเลยอ่ะ อยู่ก่อนกรินน่ะ
นี่แสดงว่าเมื่อกี้เราเก็บมาเปล่า
อยู่แถวแพนด้าน่ะ
<laughs> นี่ไงโซนิกอยู่นี่ไง
อ่า
แต่ว่า เออ คือว่า
อ้าว แล้วไม่เก็บมาปะโท
<laughs>
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
เออ เดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่ก็แล้วกัน เดี๋ยวพี่ฝนขอเป็นตัวสีแดงก่อนดีกว่า
โอ้
ไปไหนแล้วตัวสีแดงหาย
พี่อยากได้สีเขียวแต่มันหาไม่ได้อ่ะ
ยูนิคอร์นก็แล้วกัน อ่ะมา
โอ้ยตัวสีทองนี่ก็เท่นะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เท่ทุกตัวแหละ แต่ว่าเมื่อกี้เดี๋ยวพี่ฝนขอไปเก็บโซนิกใหม่ก็แล้วกันนะ วันนี้เหนื่อยแล้ว บ๊ายบาย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไปแล้วกลับบ้าน
โอ้ กลับแล้วนะ แงน
โอ้วิ่งเร็วจัด หมอมาแซงแซงแซง
วอน มันติด
แซง
เอ้ย
เดี๋ยวคราวหน้าเราต้องมาเอานี่ให้ได้เลยนี่
ไปจนถึงแล้วก็ไม่เอาออกมา
เอ้ยเซ็งเลย